สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเยี่ยมชม เรือมาแอบส่องครับผม ฟาร์มอนุรักษ์ควายไทยครับ ถือว่าเป็นฟาร์มน้องใหม่ไฟแรงครับผม ก็ที่ว่ามาแอบส่องคือว่า คุณพ่อทองวันเจ้าของฟาร์มครับ ยังบ่ทันมาครับผมเพิ่นไปธุระ ก็เลยมา ขอ เบิ่งขอถ่ายก่อนครับ ฟาร์มนี้ตั้งอยู่บ้านหินแห่ครับผม บ้านหินแห่ตำบลหนองกลางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม เป็นควายไทยล้วนๆ
มีทั้งหมด6ตัวครับผม กำลังดีไงครับ
เดี๋ยวจะพา ย่างเลาะเบิ่งรอบๆครับผม เนี่ยตัวงาม มีแต่ตัวงามครับมีตัวงามอ้วนครับผม บ่เคยเห็นเดี๋ยวเบิ่งคักเบิ่งแหน่เบิ่งคนก็ได้ ควายน้อยก็มีแต่ตัวงามครับมีแต่ตัวอ้วน เพิ่นบ่ได้ขายดอกครับเพิ่นเลี้ยงไว้ อนุรักษ์ไว้ครับ ที่ว่าผู้ใดสนใจกันมันหลายมันอาจสิขายก็ว่าบ่ช่างครับผม แต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ทันได้มา เจ้าของฟาร์มครับคุณพ่อทองวัน
ลอมโฮม
ฟาร์มนี้ตั้งอยู่บ้านหินแห่ครับผมบ้านหินแห่ตำบลหนองกลาง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ผู้ใดสนจิตสนใจอยากเบิ่ง หรือสิมาสอบถาม มาติดต่อเพิ่นได้เลยครับผม คุณพ่อทองวัน
พอดีเลยครับเพิ่นมาแล้วครับผมคุณพ่อทองวันลอมโฮมครับ
แต่เพิ่นมาสายจักหน่อยครับผมเพิ่นได้ฟ้าว ปล่อยควายครับ เดี๋ยวให้เพิ่นว่างๆมื้อหลังนี้มา สัมภาษณ์มาสอบถามเรื่องราวครับ เป็นหยังคืออยากเลี้ยงควายเป็นหยัง คืออยากอนุรักษ์ควายไทยไว้ ตอนนี้ผมกำลังฟ้าวครับผมกำลังฟ้าวผมกำลังปล่อยควายครับ ปล่อยควายไปกินหญ้าครับผม ผมก็สิไปเลี้ยงอยู่เลาะอ่างเก็บน้ำครับ อ่างเก็บน้ำห้วยขวัญศักดิ์ อ่างเก็บน้ำห้วยขวัญศักดิ์ครับผมอ่างไง แต่ว่าตอนนี้น้ำลดครับน้ำลดลงมันจะมีหญ้ามีหยังอยู่ตาม ริมตะฝั่งอ่างครับผม เพิ่งจะไปเลี้ยงอยู่แถวนั้นครับมันจะปล่อยเลี้ยง เดี๋ยวตอนนี้ที่ผมสิพาถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆเบิ่งว่าเพิ่นสิปล่อยไป ทางใดครับผม ควายก็อยากออกครับผม <laughs> ควายหิวหญ้าครับควายอยากออกแล้ว ถึงบืนก็พ้องกัน แต่ว่าผมเคยสอบถามอยู่ครับผมว่าได้ปลูกหญ้าอยู่ครับ ปลูกหญ้าเพื่อว่าที่จะให้ควายไปได้กินครับผม นี่ปลูกหญ้าอิสราเอลครับผม ผมว่าได้ปลูกไว้จักไร่หนึ่งครับปลูกไว้หลาย เพื่อที่มันใหญ่ทันกันครับผม เดี๋ยวผมพาตามไปเบิ่งครับว่าเพิ่นสิไปเลี้ยงที่ไสครับผม มื้อนี้ออกสายจักหน่อยครับ มื้อนี้ออกสายครับมันเลยหาวครับ ควายหาวขนาดเลย นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งพื้นที่รอบๆครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยกอดซัก มื้อนี้ใส่โดรนครับมื้อนี้ใส่โดรนครับผมใส่โดรนถ่าย ได้ภาพมุมสูง อันนี้เป็น ริมตะฝั่งอ่างเก็บน้ำครับผม อ่างเก็บน้ำห้วยควนสัก อยู่บ้านหินแห่โนนอุดม บ้านหินแห่ตำบลดอนกลางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม นี่นะครับผมก็ ธรรมดาผมนะพอดีมาปล่อยแต่เช้ากว่านี้ครับผม มื้อนี้นะ ติดธุระบึ้งเลยมาได้ปล่อยสายจักหน่อย เดี๋ยวมื้อหน้าโอกาสหน้าครับสิได้มาสัมภาษณ์ คุณพ่อทองวัน ลอมโฮม ผู้ เลี้ยงอนุรักษ์ควายไทย แต่มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับผม นี่แหละครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำ ห้วยขอนสักครับผม ค่อนข้างที่จะรกจักหน่อยครับผมเพราะว่าน้ำมันลดลงไปหลายครับ วันนี้เพิ่งฝนตกครับผมเพิ่งมีน้ำ นี่ครับบรรยากาศรอบๆฟาร์มครับผม ฟาร์มอนุรักษ์ควายไทย
คุณพ่อทองวัน ลอมโฮม
ตั้งอยู่บ้านหินแห่ ตำบลดอนกลางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม ผู้ใดอยากเบิ่ง อยากสอบถาม ก็มา สอบถามหรือมาติดต่อเพิ่นได้เด้อครับ
คุณพ่อทองวัน ลอมโฮม
มาหาพบปะเพิ่นได้ครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบๆฟาร์มครับวิวรอบๆฟาร์ม นี่พื้นที่ปลูกหญ้าครับผม คลิปนี้ก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม วันหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ